สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็อยู่วัดปราสาท ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยได้ขึ้นมาแวะอยู่ที่วัดปราสาทครับพี่น้อง เพื่อสิมาขอโชคลาภเนาะ จากเจ้าแม่ต้นตะเคียนทองครับพี่น้อง เฮาก็มาขอโชคลาภนำกันครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เจ้าแม่ตะเคียนทองครับพี่น้อง ก็มาขอโชคลาภนำเพิ่นเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่วัดปราสาท ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง พอดีมีต้นตะเคียนเก่าแก่อายุหลายร้อยปีครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง แล้วก็มาขอโชคลาภเนาะ แล้วก็เบิ่งบริเวณนำครับพี่น้อง เป็นต้นตะเคียนหลายร้อยปีครับพี่น้อง ที่เอาขึ้นมาไว้วัดเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็ถือโอกาสขอโชคลาภนำเจ้าแม่ตะเคียนทองนำครับพี่น้อง ครับมื้อนี้เนาะ อยู่ที่วัดปราสาท ตำบลปราสาทครับพี่น้องของเฮา พี่น้องเฮาโชคดีเพิ่นก็ซื้อผ้าเจ็ดสีมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะ ซื้อชุดงามๆมาให้เจ้าแม่ตะเคียนทองครับพี่น้อง เป็นต้นตะเคียนหลายร้อยปีนี่ครับ ที่พี่น้องเฮาซื้อมาถวายเนาะ มีแต่ชุดสวยๆแล้วครับพี่น้องเฮา นี่ผมเองบ่าวเชียงคานขออนุญาตเฮ็ดคลิปจากเจ้าแม่ต้นตะเคียนทองเนาะ เพื่อขอโชคลาภ เพื่อเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งนำกันกับบ่าวเชียงคานเลยครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็จุดธูปไว้แล้วครับพี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทายไว้เนาะ ตอนนี้ก็ให้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ผมซื้อว่าเลข 7 มาแล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็น 7 ครับพี่น้องเนาะ เราก็รอลุ้นต่อไปครับว่าจะเป็นเลขหยังต่อไปครับพี่น้อง เลข 7 ออกมาแล้วเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ พี่น้องเฮาโชคดีก็มาเลี้ยงน้ำแดงเนาะ เลี้ยงน้ำแดงน้ำส้มครับพี่น้องเฮา ต้นตะเคียนก็ใหญ่เติบครับ ยาวอยู่ราวหลายเมตรอยู่ครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาเพิ่นบนไว้เพิ่นก็เอามาแก้บนกันก็หลายอย่างครับพี่น้องเฮาเนาะ อายุต้นตะเคียนก็หลายร้อยปี เฮาก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็อยู่วัดปราสาท ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทันของเฮาเนาะ ก็มาขอโชคลาภครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็จุดเทียนแล้วครับพี่น้อง เทียนเสี่ยงทายครับ ตอนนี้ก็ 7 โผล่มาแล้วครับพี่น้อง 7 มาแล้วเนาะ 7 มาแล้วพี่น้องเฮา เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ ว่าจะได้เลขตัวใดเนาะ เฮามาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะเป็นเลขใดเนาะ ครับพี่น้องเฮา ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็อยู่วัดปราสาทเนาะ มาเบิ่งต้นตะเคียนแล้วก็ขอโชคขอลาภจากต้นตะเคียนครับพี่น้อง อายุหลายร้อยปีครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นเงาต้นตะเคียนครับพี่น้องเนาะ เงาต้นตะเคียนครับ เป็นเงาต้นตะเคียนเนาะ พี่น้องเฮาออกมาขอโชคลาภเรื่อยๆ ครับ เอาแป้งมาทาแหน่ จุดธูปเสี่ยงทายแหน่ครับพี่น้อง ส่วนผมเองบ่าวเชียงคานก็จุดธูปเสี่ยงทายเนาะครับพี่น้องเฮา จุดไว้แล้ว ผมเองก็เลยให้เบิ่งบริเวณไปนำครับพี่น้อง บริเวณเนาะ ของต้นตะเคียนเนาะ มีโดมอย่างสวยงามครับพี่น้อง ครับพี่น้องเฮา ตอนนี้ก็จุดธูปไปแล้วเนาะ ก็เลยเบิ่งบรรยากาศนำครับ ครับพี่น้องเฮา ดูบรรยากาศบริเวณต้นตะเคียนเนาะ เดี๋ยวเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งธูปนำกันครับ ว่าได้ตัวใดเนาะ นี่ก็เป็นคาถาขอพรครับพี่น้อง เป็นคาถาขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะ พี่น้องเฮา ครับพี่น้อง ตัวที่สองก็ออกมาแล้วเนาะ น่าจะเป็น 9 ครับพี่น้อง น่าจะเป็น 79 เนาะ น่าจะเป็น 79 ครับพี่น้อง ออกมาแล้วตัวที่สอง เราก็รอเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้อง ว่าจะได้ตัวใดเนาะ ให้เฮงๆ มันๆ เด้อ เจ้าแม่ตะเคียนทอง อายุหลายร้อยปีครับพี่น้อง เป็นไม้ตะเคียนเก่าแก่แฮงครับ ตอนนี้ก็ 79 ออกมาแล้วพี่น้อง 79 เนาะ เฮาก็รอเบิ่งตัวที่สามสิมีบ่พี่น้อง ตอนนี้ 79 มาแล้ว เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้องครับ น่าสิเป็น 794 ครับพี่น้อง เอา ชัดอยู่ครับพี่น้อง 794 เนาะ วันนี้ก็มาขอโชคลาภจากเจ้าแม่ต้นตะเคียนก็ได้เลข 794 ครับพี่น้อง ได้ 794 เนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะ หรือเข้ามาติดตามบ่าวเชียงคานก็ดีเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งหรือเข้ามาชมเนาะ ผมเองก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ